ใช่ใช่
เพราะว่าเหมือนบางทีเขาเที่ยวภูเก็ตเบื่อแล้วใช่ไหม
ใช่
เขาอยากจะไปเที่ยว
จีนมาเลยยังมาเที่ยวได้
ใช่คือผมขายหมดผมไม่ได้แบบว่าต้องเที่ยวแบบ ทะเลอย่างนี้
ดูแล้วสี่
อันนี้ก็คืออาจจะดีกว่า
เรียนเชิญนะครับ
จากภาคเหนือ แล้วก็ถ้าเป็น port ที่ภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะออกจากที่เป็น hub จริงๆ ก็คือว่าหาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยว ขออนุญาตเริ่มเลยกันแล้วกันนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือว่าประชากรในภาคใต้ก่อน Market Briefing เนี่ยคือการที่แจ้งให้ทราบว่าจริงๆแล้วในพื้นที่เนี่ยมีลักษณะเกือบ 9.5 ล้านคนแล้วแหละ อันนี้ก็คือเป็นประชากรที่กลุ่มที่เป็นมีกำลัง
ว่าจะเป็นในส่วนของพิธีเปิดนะครับผมวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชให้เกียรติมา ร่วมกิจกรรม ถัดจากนั้นครับจบกิจกรรม Travel Talk แล้วเนี่ยก็จะเข้าไปสู่ในเรื่องของกิจกรรมเจรจาธุรกิจ Table Top Sales นะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2 sec
เก็ตสุราษฎร์ธานี ตรัง พัทลุง ระนอง และนครศรีธรรมราชนะคะ ขึ้นเพื่อพบปะแลกเปลี่ยนนะคะ เสนอขายสินค้าด้านการท่องเที่ยว และนำไปสู่ในการเจรจาธุ
ผู้ประกอบการจากสตูลหาดใหญ่ ผู้ประกอบการจากสตูลสงขลานรายะลาปัตตานีเนี่ยก็มาเป็นผู้ซื้อนะคะก็จะเป็นบริษัทนำเที่ยว ส่วนผู้ขายก็คือ พี่
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐิตาเครือใจค่ะ พนักงานการตลาด 6 ค่ะททท.สำนักงานแพร่
3
วัตถุประสงค์ในการจัด สิงห์เหนือเสือใต้ในครั้งนี้นะคะ ก็เรามีความคาดหวังว่าเนื่องจากเรามี flight บินตรงระหว่างเชียงใหม่กับภาคใต้เชียงรายกับภาคใต้แล้วเนี่ยก็อยากจะได้นักท่องเที่ยวชาวใต้ไปเที่ยวทางเหนือบ้างนะคะ โดยใช้เชียงใหม่หรือเชียงรายเนี่ยเป็น
เราจะ
เป็นฮับนะคะพอเข้าไปยังเชียงรายหรือเชียงใหม่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปยังแม่ฮ่องสอนนะคะลำพูนลำปางจังหวัดโดยรอบได้นะคะอันนั้นก็คือความคาดหวัง แต่ยังไงก็ตามเนี่ยในเรื่องของท่องเที่ยวเนี่ยเราไปหวังขาเดียวไม่ได้นะคะเราก็ต้องมีเรื่องของนักท่องเที่ยวทางเหนือเนี่ยลงมาทางใต้บ้างนะคะเนื่องจากไอ้ตัวภูมิประเทศก็ต่างกัน ผู้คนก็ต่างกันอาหารก็ต่างกันเนี่ยเราก็ถือว่าเรื่องของท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นเรื่องของประสบการณ์นะคะเราก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันค่ะ